สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่าน นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี ช่องของเด็กผีสายอวยครับ <laughs> วันนี้ครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะก็แน่นอนครับเป็นเรื่องปกติของเรานะครับคุยก่อนเกมนะครับเกมที่เราจะเจอกับเอเวอร์ตันเป็นนัดที่ 3 ของอโมริม และเป็นนัดที่ 2 ใน premierleague ครับ แน่นอนว่ามันน่าตื่นเต้นนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับรบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมาด้วยเนาะ กด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็ถ้าชื่นชอบเรากดไลค์ครับแต่ก่อนที่จะชอบเรานะครับก็ ดูให้จบคลิปนะครับมีผู้คนที่เข้ามาดู 90% นะครับผมที่ยังไม่กดติดตามรบกวนด้วยนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวครับผมชื่อฤทธิ์นะครับก็แน่นอนนะครับผมใครที่ ตามแมนยูนะตอนนี้นะครับตามแมนยูอยู่ณตอนนี้ครับมันน่าตื่นเต้นนะเพื่อนๆน่าตื่นเต้นมากๆตอนนี้เพราะว่า นัดที่3แล้วนะของอโมริมซึ่ง2นัดแรกยังไม่เจอความพ่ายแพ้ครับ นัดแรกเสมอ นัดที่2เราสามารถพลิกกลับมาชนะได้3-2ครับ นัดต่อไปเจอกับเอเวอร์ตันทีมที่แข็งแกร่งกว่า2นัดแรก นัดแรกเราเจอใครอะโบโนกริมไหมโบโนกริลแล้วแต่อ่านนะครับ นัดที่2เราเจอเอ้ยไม่ใช่ นัดแรก อิสวิปนัดแรกอิสวิป ในพรีเมียร์เสมอ แล้วก็นัดที่2โบโนกริลโบโนกริม เราชนะได้พลิกกลับมาชนะได้ แน่นอนครับว่า มันเป็นเกมที่เราเจอกับทีมที่ ไม่ค่อยแข็งแกร่งนักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเทียบชื่อชั้นนักเตะ เทียบ ลีกนะครับกับอย่างโบโนกริมอย่างเงี้ยโบโนกริลเนี่ย ลีกพรีเมียร์มันแข็งแกร่งกว่าครับ ก็ เราจะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมในนัดที่3คือเอเวอร์ตันครับ เอเวอร์ตันมีผู้เล่นดีมากมายนะครับก็แน่นอนว่า เราอาจจะแพ้ได้ เราอาจจะ เสมอได้เราอาจจะชนะได้ เกม3หน้าสำหรับผมนะ คือที่ผ่านมา ทั้ง2เกมมันเหมือน pre-season ลองเทอมครับ ลอง ผู้เล่นทุกคนนะครับผมที่อโมริมสามารถใช้งานได้ แต่วันนี้ เราจะเจอของแท้ เจอของแท้ครับเจอกับเอเวอร์ตัน ไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ผมเองคาดหวังดีกว่าครับ โดยส่วนตัวนะ อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมอ่ะเหมือน2เกมแรกที่ผ่านมาก็คือให้อโมริมลองนักเตะให้มันครบทุกคนก่อน ให้มันรู้ไปเลยว่าใครที่ใช้ได้ใครที่ใช้ไม่ได้ แต่ผมห่วงอยู่หนึ่งตำแหน่ง โอเคนะครับเราไปไล่เลี่ยงไปครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนเป็นอันเดรโอนาน่านะครับผมส่วนเซนเตอร์3คน อันนี้ผมคิดว่านะอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมคิดว่าอโมริมเจอ3คนที่เขาต้องใช้งานเป็นหลักแหละนะครับก็มีมาไทเดลิกนะครับตรงกลางนะครับผมแล้วก็มีฝั่งขวาเป็นมาสุราอุย ฝั่งซ้าย ถ้าเอาจริงๆนะ คือในช่วงของครึ่งเวลาแรกกับเกมบูโนกริวอ่ะผมไม่ได้ดูนะครับแต่ผมคิดว่าลิซันโดมาติเนสมีผลต่อการออกบอล ในการทำประตูทั้ง3ประตูเลยนะ ก็ อยากให้เป็นลิซันโดมาติเนสครับสำหรับตัวผมนะอยากให้เป็นลิซันโดมาติเนส ส่วนลูกชอจะเปลี่ยนลงมาครึ่งหลังอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงกลางนะครับผม เกมที่ผ่านมาที่เราใช้เป็น ใครนะ บูโน่แฟร์นันด์นะครับจับคู่กับอูกาเต้ ถามว่าหลวมไหมก็มีบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่า มันแน่นกว่าที่เราจะใช้คู่คาเซมิโร่กับอีริกเซน หรือจะเป็นคู่อื่น ผมว่ามันได้การออกบอลของบูโน่แฟร์นันด์ครับได้เรื่องของพลังงานจาก อูกาเต้เองนะครับก็ดีทั้งคู่สำหรับผมนะคือตรงกลางตอนนี้คือมันคนไหนก็ได้ขอแค่ อย่าจัดอะไรที่มันแปลกๆหน่อยนะครับผมก็ให้มันมีเกมรับสักหนึ่งคน box to box บวกเบอร์10สักหนึ่งคน ดีที่สุดนะครับส่วนเจ้าหนูเมนูจะได้โอกาสเกมนี้ไหม ต้องมารอดูใจอโมริมครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาแน่นอนนะครับก็เดาใจไม่ถูกแต่ถ้าเกิดถ้านับตัวเล่นดีเนาะมันก็จะมีฝั่งขวาเป็นอามัดนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นทาง ใครว่าที่เล่นดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ ดาโลนะตอนนี้เล่นดีมากนะครับผมฝั่งซ้าย นะครับน่าจะเป็นยึดตำแหน่งตัวจริงฝั่งนี้นะสำหรับดาโลฝั่งซ้ายแล้วก็อามัดฝั่งขวา มันยังไม่มีใครทดแทนดาโลได้ถามว่าดาโลเล่นดีมากไหมสำหรับตัวผมเองไม่ได้ดีมากครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะเชียร์คือถ้าอยากจะลองจริงๆนะผมอยากให้ ใช้ลูกชอตำแหน่งนี้ วิงแบ็กฝั่งซ้าย ลองดูสักเกมนะอาโมริม ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าดาโลมันน่าจะดีกว่าใครวัดที่ใช้ มีมาเลเซียที่เราใช้นะครับผมน่าจะดีกว่านะ สำหรับผม ส่วนคนข้างหน้า3คนครับ ตรง double ten อันนี้คือมันยังหาจุดลงตัวยังไม่ได้ ผมเป็นห่วงตรงนี้มากครับเพื่อนๆคือ เกมที่ผ่านมา ใช้เป็นกานาโชเป็น double ten หลักๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเบอร์10เลย ก็เป็นคานากาน่ากับ เมสันเมาส์นะครับในช่วงเวลาครึ่งหลัง ไม่ใช่ดิครึ่งแรกรวมถึงครึ่งหลังด้วยแหละกาน่าไม่โดนเปลี่ยนออกอ่ะ ผมงงใจอโมริมมากนะครับครึ่งเวลาหลังกลับเปลี่ยนเอา เมสันเมาส์ออกแล้วเอา มาคาราฟอร์ดลงมาแทน ก็แปลกๆเหมือนกันนะ ยังหาจุดลงตัวตรง double ten ตรงนี้ไม่ได้ สำหรับอโมริมนะครับ ต้องมารอลุ้นครับว่าในเกมนี้อโมริมจะจับคู่ใครมากกว่าแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมเชียร์นะ เมสันเมาส์เล่นดีเกมที่ผ่านมาผมอยากให้ใช้เมสันเมาส์ต่อส่วนตำแหน่งที่เป็นกานาโชอ่ะ ผมอยากให้เป็นคนอื่นมากกว่า ลองเอาแรดฟอร์ดมาเล่นฝั่งนี้ไหม หรือเป็นแอนโทนีไหม ที่จะเล่นฝั่งนี้หรือเป็นเซิร์กซีไหม ลองให้โอกาสอีกสักทีไหมไม่รู้เหมือนกัน ส่วนหน้าเป้าตอนนี้คือแบบคนเดียวเลยครับ MVP ในใจ รัสมุสฮอยลุน แน่นอนนะครับผมฮอยลุนยิง2ประตู MVP เกมที่ผ่านมาเกมนี้ลงต่อไปแล้วก็ขอยิงอีกนะฮอยลุนคมๆเลยขอคมๆฮอยลุนขอจังหวะแบบคมๆอ่ะ อยากเห็นนะครับแล้วก็อยากให้เขาเสริมความมั่นใจของเขา ต่อเนื่องนะครับสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่มามืดเหมือนกันนะสำหรับผมคือ ฝั่งขวา ถ้าเอาจริงๆถ้าแบ็คเรากลับมาครบอะ โยโรเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาได้ โยกเอาทาง นั่นแหละนะครับโยกเอามัสราอุยนะครับผมมาเล่นตรงวิงแบ็คฝั่งขวาลองดู ถ้าเกิดว่าโยโรพร้อมนะ ถ้าเกิดว่าโยโรพร้อมนะครับ ก็ถามว่าเกมนี้นะครับผม ความคาดหวังของผมแน่นอนครับความคาดหวังของเด็กผีทุกคนคือไม่อยากแพ้หรอกนะครับผมไม่อยากแพ้โดยเฉพาะเอเวอร์ตันนะครับผมอย่าลืมว่าเอเวอร์ตันมาจากเมืองลิเวอร์พูล คือแฟนผีที่นู่นเขาไม่อยากแพ้กันหรอกนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์เล็กๆแล้วกันนะครับที่ไม่ใช่แดงเดือดแต่ว่าก็เป็น เมืองแมนยูกับเมืองลิเวอร์พูลเจอกันนะครับแฟนๆที่ อังกฤษคงไม่อยากแพ้นะครับแน่นอนเราก็ไม่อยากให้ทีมแพ้เชียร์ให้ชนะครับแล้วก็สกอร์ที่คาดไม่อยากคาดอะ เราน่าจะชนะได้แหละนะครับผมสำหรับผมเองนะแต่ว่าชนะอาจจะแบบอึดอัดหน่อยเหมือนเกม2เกมที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นการลองเทอมลองทีม ของทางอโมริมต่อไป นะครับสักพักเลยล่ะสำหรับผมนะครับสักพักเลย จนกว่านู่น ไม่ใช่นู่นดิ หลังจากเกมเอเวอร์ตันนัดนี้แล้วเราจะเจอกับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลผมว่าเกมนั้นอโมริมจะจัดแบบ เต็มทีมจริงๆที่เขาสามารถ ทำทีมได้ดีที่สุดณตอนนั้น ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ถึงช่วงเวลานั้นจะมีผู้เล่นคนไหนกลับมา แล้วก็ผู้เล่นคนไหนที่ฟอร์มพุ่งขึ้นมาอีก นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคุยก่อนเกมเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเราครับรบกวนด้วยกดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ ใครที่ผ่านทางมารบกวนกดติดตามให้หน่อย มีถึง 90%นะครับที่ดูคลิปเราแล้วไม่กดติดตาม รบกวนหน่อยนะครับ คนละ1ติดตามไม่เสียหายครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย